นายน็อตกับนายแทนไทยนั้นถูกดำเนินคดีข้อหาฟอกเงินและก็เปิดแพลตฟอร์มการพนันออนไลน์เป็นไปตามที่ผมพูดตั้งแต่ต้นนี่แหละความจริงมีหนึ่งเดียว เรื่องที่ผมจะพูดนี่เป็นเรื่องสำคัญที่ผมต้องอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมสนธิ ลิ้มทองกุลได้เปิดโปงในรายการนี้อาจจะพูดได้เลยครับท่านผู้ชมว่าเป็นรายการเดียวในประเทศไทยก็ได้จนเจ้าพ่อเว็บพนันอย่างนายแทนไทยณรงค์กูลฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายผม 1,000 ล้านบาทซึ่งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเรื่องนี้ความจริงก็จะปรากฏในศาลในส่วนของคดีความย้อนอดีตเรื่องนี้กลับไปเมื่อ 4 เดือนกว่าๆถ้าท่านผู้ชมยังพอจำได้วันที่ 8 เมษายน 2566 กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กองคดียาเสพติดและพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนสืบสวนคดีพิเศษที่ 6/2566 เกี่ยวกับแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์ของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือนอทกองสลากผู้เคยโด่งดังมาแล้วบรรดานายทุนของนายพันธวัฒน์ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายแทนไทยณรงค์กูลเจ้าหน้าที่ประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดในฐานะผู้ต้องหาได้ถูกข้อหาร่วมกันฟอกเงินและข้อหาร่วมกันจัดการพนันเอาทรัพย์สินทางอิเล็กทรอนิกส์คือพนันออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตล่าสุดวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนายพงศธรอินอำนวยผู้อำนวยการกองคดียาเสพติดในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนได้เปิดเผยความคืบหน้าของคดีว่าขณะนี้ได้มีการประสานงานกับสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการนับจำนวนสลากลอตเตอรี่ที่ได้ยึดมาจากกองสลากพลัสและตรวจสอบว่าเป็นสลากลอตเตอรี่จริงหรือไม่ซึ่งจำนวนของกลางลอตเตอรี่ได้ตรวจยึดมามีประมาณ 10 ล้านฉบับจำนวนผู้ต้องหาที่มีข้อกล่าวหาโดยคณะสอบสวนได้ตั้งข้อหานั้นมีอยู่ 4 รายนิติบุคคลมีอยู่ 2 บริษัทบริษัทแรกคือ Titan Capital Group Holding รายที่ 1 รายที่ 2 คือบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์รายที่ 2 ส่วนตัวบุคคลนั้นมี 2 รายท่านผู้ชมครับคนแรกคือนายน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ของกองสลากพลัส 2 นายแทนไทยณรงค์กูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดท่านผู้ชมครับด้วยความผิด 2 ข้อหาคือฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงินคณะพนักงานสอบสวนเตรียมส่งสำนวนให้อัยการพิเศษภายในสิ้นเดือนสิงหาคม 2566 นายแทนไทยนั้นเป็นคนมีฤทธิ์หลายคดีที่เมื่อส่งไปอัยการแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้องพวกเราจับตาดูเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับไทม์ไลน์การโอนเงินเป็นยังไงบ้างมีให้หมดท่านผู้ชมค่อยๆดูนะฮะมีหมดทุกอย่างตั้งแต่วันวอเวลานอหมดโอนอะไรบ้างคุณพงศธรเผยว่าสำนวนคดีพิเศษนี้ได้ดำเนินการในส่วนของการขายลอตเตอรี่บนแพลตฟอร์มกองสลากพลัสเพราะว่าจากพยานหลักฐานที่ตรวจสอบมาพบว่ามันเป็นการจัดให้มีการเล่นการพนันเนื่องจากทางนายพันธวัฒน์ได้มีการกำหนดราคา เข้าลักษณะการรับกินรับจ่ายเองโดยเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นองค์ประกอบในการเล่นส่วนนายแทนไทยนั้นรับหน้าที่เป็นนายทุนให้อีกทั้งเมื่อนายแทนไทยต้องรับเงินจากนายพันธวัฒน์เจ้าตัวจะใช้บัญชีธนาคารไททันแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดในการรับเงินทำให้สองคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันในเส้นทางการเงินและถูกแจ้งข้อหาร่วมกันในเรื่องการฟอกเงินส่วนจำนวนที่มีการโอนจากบัญชีธนาคารของนายพันธวัฒน์ไปนายแทนไทยพบว่ามีมูลค่า200ล้านบาทขณะที่เส้นเงินจากนายแทนไทยโอนไปยังนายพันธวัฒน์นั้นกลับมีมูลค่าถึง500ล้านบาทอย่างไรก็ตามขณะนี้นายแทนไทยยังไม่ได้รับเงินคืนจากนายพันธวัฒน์จากการร่วมลงทุนกองสลากพลัสซึ่งนายแทนไทยได้ยื่นเอกสารแจ้งมาทาง DSI ว่าได้ดำเนินการฟ้องเรื่องเงินกับนายพันธวัฒน์แต่พนักงานสอบสวนก็ยืนยันว่าให้พิสูจน์เรื่องนี้ขั้นศาลแทนเพราะพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ในตอนนี้พนักงานสอบสวนสามารถใช้พิจารณาจนเห็นสมควรแก่การสั่งฟ้อง4รายตามความผิดฐานข้างต้นที่ผมได้เล่าให้ฟังบทสรุปเรื่องนี้สั้นๆก็คือความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นคนที่ออกมาอวยนายน็อตในแทนไทยวันนี้จะตอบสังคมอย่างไรถ้าลืมไปแล้วเดี๋ยวผมจะรื้อฟื้นความจำให้ได้เคยมีคนมาอวยนายน็อตและนายแทนไทยเต็มที่เลยสมัยนั้นคนแรกคือชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ 23 มีนาคม 2566 หลังจากที่ถูกแฉเรื่องถุงเงิน 6 ล้านบาทที่ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมาแฉนายชูวิทย์ออกมาแถลงข่าวพูดถึงนายแทนไทยปกป้องว่านายแทนไทยได้แปลงร่างโดยการที่เขาได้ไปทำงานในธุรกิจที่ถูกต้องแล้วออกมาพูดเหมือนการันตีว่านายแทนไทยนั้นอดีตไม่รู้เป็นยังไงแต่ปัจจุบันกลับเนื้อกลับตัวมาทำอาชีพสุจริตแล้วแล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมเห็นหรือยังบรรดาสื่อที่ให้พื้นที่กับนายนอท กองสลากพลัสและแทนไทยไปโฆษณาไปแก้ตัวต่างๆนานาไม่ว่าคุณจะจงใจหรือไม่จงใจก็ตามแต่วันนี้ที่ DSI สั่งฟ้องแล้วคุณจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่นำเสนอไปอย่างไรบ้าง 2 ไทยรัฐธันวาคม 2565 ปล่อยให้กองสลากพลัสซื้อโฆษณาหุ้มปกหนังสือในวาระครบรอบ 2 ปีของกองสลากพลัส 3 26 พฤศจิกายน 2565 รายการตี 10 ช่อง 3 ของคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศสัมภาษณ์นายน็อตชูประเด็นว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจแบบสุดๆบนโลกออนไลน์อุตส่าห์พาดหัวรายการตอนนี้ว่าเปิดเบื้องลึกของเจ้าพ่อกองสลากพลัสที่เริ่มต้นชีวิตด้วยวงจรสีเทาตั้งแต่อายุ 17 ปีแต่อะไรคือจุดเปลี่ยนจากคนหลงผิดให้ประสบผลสำเร็จได้คือรายการคุณวิทยวัฒน์ตี 10 นั้นอวยนายน็อตสุดๆเลยสุดลิ่มทิ่มประตู 30 กันยายน 2565 อีกเจ้าหนึ่งคือรายการนายวูดดี้อินเทอร์วิวนายวุฒิธรมิลินทจินดาใช้หัวข้อว่าเคลียร์ชัดจัดเต็มทุกประเด็นพิสูจน์วงการลอตเตอรี่ไม่ใช่วงการมาเฟียเผยเบื้องหลังเรื่องราววงการลอตเตอรี่ต่อจากนั้นไปแล้วธันวาคม 2565 ช่อง 9 อสมทรัฐวิสาหกิจบริษัทในตลาดทรัพย์เป็นสื่อภายใต้การควบคุมรัฐบาลแต่หลังจากที่นายน็อตควักเงินเกือบ70 ล้านบาทซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Mitsubishi Electric Cup ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันถ่ายทอดสดทาง MCOT HD ช่อง 9 และ T Sport 7 ปรากฏว่าช่อง 9 ถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลก็แทรกโฆษณากองสลากพลัสเป็นระยะระยะโดยเพลงโฆษณาต่อเนื่องกันร่วมเกือบ 20 นาที เนื้อหาขายฝันวางเป็นฟ่อนๆประกาศรางวัลที่ 1 โทรไปหาคนถูกรางวัล มีคอนเทนต์นายน็อตขับรถเฟอร์รารี่สีแดงหรูหราฟู่ฟ้าขนเงินไปให้ลูกค้าที่ถูกหวยตามจังหวัดต่างๆ หรือแม้กระทั่งรายการเจาะลึกทั่วไทยของหมาแก่คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ก็เปิดโอกาสให้นายแทนไทยและนายน็อตกองสลากพลัสได้สัมภาษณ์แก้ตัวออกสื่อหลายกรรมหลายวาระนี่แหละความจริงมีหนึ่งเดียว ผมพูดมาตลอดนะท่านผู้ชมครับว่าอาชีพการเป็นสื่อมวลชน 50 กว่าปีของผมนั้น ในการพูดความจริงท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าบางครั้งหลายหนหลายครั้งต้องอดทนอดกลั้นโดนก้อนหินปากลับมามีบาดแผลต้องทนเจ็บทนปวดต้องกลืนเลือดชะอมเลือดเอาไว้ในปากถูกกล่าวหาว่ากลั่นแกล้งเขาบ้างอิจฉาเขาใช่ไหมเมื่อเวลาผ่านไปถึงวันนี้แล้วความจริงปรากฏท้องฟ้าเปิดเมฆครึ้มหายไปพระอาทิตย์สาดส่องทุกอย่างก็คลี่คลายว่านายน็อตกับนายแทนไทยนั้นถูกดำเนินคดีข้อหาฟอกเงินและก็เปิดแพลตฟอร์มการพนันออนไลน์เป็นไปตามที่ผมพูดตั้งแต่ต้นที่น่าเสียดายเมื่อความจริงปรากฏออกมาเหมือนเรื่องน็อตกับแทนไทยไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมที่จะมามีคนเข้ามาขอโทษขออภัยขอเข้ามากับเรื่องที่เคยด่าผมไปตอนแรกมันเป็นเรื่องที่ต้องทำใจเอาไว้ที่สำคัญคือบรรดาที่อวยคุณน็อตไม่ว่าจะเป็นคุณวิทยวัฒน์ช่อง 3 หรือคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะฮะรายการที่ออกมาโดยที่อวยทั้งนายน็อตและนายแทนไทยแก้ตัวให้ต่างๆนานาวันนี้ก็เงียบกริบไม่พูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวก็คือพูดง่ายว่าหลอกท่านผู้ชมไปได้ครั้งหนึ่งแล้วและคนไทยมีนิสัยขี้ลืมก็จะไม่จำอีกต่อไปวันนี้ความจริงมีหนึ่งเดียวในเรื่องของนายน็อตกองสลากพลัสและแทนไทยณรงค์กูลที่ผมเคยพูดมาตอนต้นได้ปรากฏมาแล้วหลังจากเวลาผ่านไปเกือบ6 เดือนความจริงนั้นมีหนึ่งเดียวเวลาพูดความจริงคนพูดต้องอดทนนิดหนึ่งอดทนจริงๆท่านผู้ชมแล้วต้องมีความเชื่อมั่นมีศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองพูดเพราะว่าเราต้องมั่นใจในหลักฐานข้อมูลของเรานั่นแหละครับที่ผมอยากจะเตือนความจำท่านผู้ชมเอาไว้และเตือนความจำคุณวิทยวัฒน์เตือนความจำคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ไว้ด้วยว่าพวกคุณทำอะไรกันเอาไว้รวมทั้งคุณวูดดี้ได้อย่าลืมเป็นอันขาดว่าคุณทำอะไรไปไว้กับสองคนนี้คุณอวยเขาสุดริมทิ่มประตูเหมือนกับคุณรับงานเขาหรือรับเงินรับทองเข้ามาอันนั้นผมไม่รู้แต่ว่าการแสดงออกของคุณวันนั้นมันค่อนข้างที่จะน่าเอะใจแต่วันนี้ความจริงมีหนึ่งเดียวมันเป็นที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ